กิจกรรมของวัดป่าธรรมชาติที่จะ จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ก็จะมีการจัดบวชปฏิบัติธรรมในวัน ศุกร์ เสาร์อาทิตย์เราจะมีการปฏิบัติธรรมอบรมกันทุกวันและจะมีการเวียนเทียนในวันที่ ยี่สิบหก เวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น.และญาติโยมสามารถที่จะเวียนเทียนทางซูมหรือทางออนไลน์อยู่ที่บ้านพร้อมกับ วัดได้ด้วย แล้วก็จะมีการสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณและญาติโยมอยู่ที่บ้านก็จะสวด พร้อมกับที่วัดทางซูมได้ด้วย ถ้าญาติโยมสนใจบวชปฏิบัติธรรมก็โปรดติดต่อมาที่วัดป่าธรรมชาติก็ได้ ส่วนส่วนรายละเอียดนั้นให้เปิดไปดูเว็บไซต์ของวัดก็คือวัดป่า แอล เอ หนึ่ง ดอท โอ อาร์ จี รายละเอียดทั้งจะอยู่ในเว็บไซต์นั้นขอเจริญพร